รายการ World of Speed สนับสนุนโดย King เซนราเกาะความหอมถนอมบรรยากาศ
กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับในรุ่นของ ไอ อาร์ ซี Family หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี นี่มีรถทั้งหมดเก้าคันครับนุ่นครับมีประวัติยานาวุฒิหมายเลขเก้าสิบห้า สิบแปดอนุภาพสามูลสี่สิบหกวรพลมรหัวนี่ฮอนด้าคันเดียวครับสิบห้าไพฑูรย์นาคทอง
แปดสิบห้ากันสุทธิเสนาครับยี่สิบเก้าสิริชัยยนต์เกิดเก้าสิบเจ็ดเจษฎาพงษ์ดวงอินนะครับหมายเลขห้าพีรพงษ์บุญเลิศแล้วก็หมายเลขสี่รัฐพงษ์บุญเลิศครับ
อ้าว
มากัน
มีฮอนด้าอยู่คันเดียวครับหมายเลขสี่สิบหกครับ
ครับ
อย่างที่บอกแล้วครับแปดลุมหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเรามาดูว่าหมายเลขสี่สิบหกจะแหวกฝูงยามาฮ่าผ่านไปได้หรือไม่ครับ
แต่ในรุ่นนี้ในช่วงการออกสตาร์ทกับหมายเลขสี่รัฐพงษ์บุญเลิศครับไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับ
ครับ
ก็เลยมีเหลือแต่รัฐพีรพงษ์บุญเลิศคนเดียวครับจากโกท่ามากาครับ Yamaha ไอ อาร์ ซี เด ดี แอล เก ซี เอ็น บี น้ำบานโกท่ามากาทีม แปดคันตรงนี้ครับรอทำการออกสตาร์ทในรุ่นของ ไอ อาร์ ซี Family หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี ครับ
ครับทั้งหมดแปดคันอย่างที่นุนบอกแล้วครับเรามาดูกันว่าหมายเลขสี่สิบหกครับเปิดเกมขึ้นไปก่อนแล้ววรพงษ์มานาหวนครับ
รุ่นนี้นี่ต้องบอกได้รับการสนับสนุนครับจากทางสิทธิผลกรุ๊ปครับก็เลยมีชื่อรุ่นว่า ไอ อาร์ ซี Family หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี
ก็ต้องขอขอบคุณครับบริษัทสิทธิผลหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ครับ
หรือว่าสิทธิผลกรุ๊ปครับคุณธนงลีอิสรานุกูลครับขอบพระคุณมากครับในนามของผู้จัดการแข่งขันครับ จี พี ไอ Motorsport ครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับแชมป์ในปีที่แล้วครับในปี สองพันสิบสอง นี่ตกเป็นของนักบิดครับประจำทีม Yamaha ก็คือประวัติยานวุฒิครับ
แล้วก็ปีนู้นปีนู้นก่อนปีที่แล้วก็ปี
ครับ
สองพันสิบเอ็ด เป็นของพีรพงษ์บุญเลิศครับนนนยามาฮ่า ไอ อาร์ ซี ดี ดี เอล แกสซี่โกท่ามากาครับ
ก็เรียกว่าปีนี้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าอันดับที่หนึ่ง ในเรื่องของแชมป์ประจำปีนี้เป็นของอย่างหนึ่งอ่าแต่คนหนึ่งที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันก็คือโกธามากาสุรพงษ์บุญเลิศนะครับก็นี่ส่งลูกชายมาลงในรุ่นของ
อืม
Family หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี เรียกว่าลงเต็มตัวครับจากปีที่แล้วนี่ขยับขึ้นมาจากในรุ่นของ automatic
แก่แล้วคุณพ่อแก่แล้วครับ
แก่ประสบการณ์ครับขอต้องบอกบอกก่อน
แก่ประสบการณ์ก็แก่ แก่ตัว แก่ตัวด้วยแก่ประสบการณ์ด้วยครับเออประสบการณ์ไม่แก่ดิเออแก่ประสบการณ์ดิท่านหนุน
อ่า แก่ประสบการณ์อ่า
อ่าหมายให้ลูกชายสองคนนี่ลงต่อกรกับทีมรุ่นพี่ๆเขาครับท่านหนุน
ยี่สิบเก้าผ่านไปครับสิริชัยยนต์เกิดยามาฮ่าประดิษฐ์พงษ์ไฮสปีดครับ
เรามาดูกันครับหมายเลขเก้าสิบห้ากับหมายเลขสี่สิบหกนี่ตามมาด้วยรถหมายเลขสิบแปดครับอนุภาพสามูลนี่ของ ของป๊อปตลาดน้อยครับอนุภาพสามูลนี่
ครับอ่าน อนุภาสามูลยามาฮ่า ที ดี อาร์ ไอ อาร์ ซี ดี เอ ดี คอมบิทครับ
ต้องจับตาดูครับคนนี้หมายเลขสิบแปดนี่อนุอนุภาพสามูลเด็กคนนี้ขี่ดีมากครับเด็กชาวเขานะครับถนน
ครับ
ทำ <laughs> ไปเล่นไป
อีกคนหนึ่งนี่ก็ที่ว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาอย่างไพฑูรย์นาคทองครับจากไก่สารแดงครับยามาฮ่าไดยามาฮ่าไดอาซิลไฮสปีดไวเอส
อ่า อืม
ดี ไอ ดี ไก่สารแดงทีมครับ
นี่ตระกูลทั้งตระกูลครับตระกูลนาคทองนักแข่งทั้งหมดเลยครับถนน
ครับก็ไพศาลนาคทองแล้วก็มีไพลินนาคทองนะครับที่แข่งขันในในส่วนของมังกี้ครับของทางฮอนด้านะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อีกแล้วก็เขาเรียกกันนะต้องมาเจอกับอีกอีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นนักแข่งซึ่งตอนนี้เป็นลงรุ่นใหญ่ไปแล้วอย่างกลุ่มของนาคเจริญศรี นี่แหละครับ
อนุชานาคเจริญศรีหรือเจ้ากรุ๊ปเนี่ยไปเล่นมอนตัวทีแล้วรุ่นใหญ่เอาสี่สิบหกยังเป็นจ่าฝูงยังพนำรถของเฮียชิงครับแม่ถ้าบอกว่าชอเจริญจนทุกคนไม่รู้บอกบอกเฮียชิงรู้
โอ้ถ้างั้นละชัดเลยใคร
<laughs> อ่าเฮียชิงนี่ธรรมดาที่ไหนขี้ไก่ที่ไหนเรื่องการ modify เนี่ยตอนนี้รถของเขาอยู่เป็นอันดับที่หนึ่งเป็นจ่าฝูงด้วยหมายเลขสี่สิบหกครับวรพงษ์มาลาหวนครับ
หมายเลขเก้าสิบห้าครับเลยรถของประวัติยานุวุฒิตอนนี้ต้องหนีเพราะอนุภาพซามูลมาด้านหลังเริ่มจะไล่บทขยี้แล้วอนุภาพซามูลนี่ก็อย่างที่นายงบอกว่าเป็นเด็กหนุ่มฝีไม้ลายมือดีครับ ครับในตอนนี้ห้าขับให้กับทีมของป๊อปตลาดน้อย
ต้อง tag team กันแล้วยามาฮ่าต้อง tag team แล้วฮอนด้าขึ้นนำโด่งคันเดียวโอ้โหฝูงยามาฮ่ามาข้างหลังเป็นฝูงเลยครับนนนตอนนี้เหมือนฝูงแกะจะโดนอะไรนะ
โอ้ หมาป่าเหมือนแกะจะโดนฝูงหมาป่าลุมแล้ว
มาป่าอะไร โอ้โห ตรงนี้ครับโอ้โหป้ายเหลืองๆนี่คือรถหมายเลขสี่สิบหกนะครับวรพงษ์
วรพงษ์มาวรพงษ์มาลาหวนยามาฮ่าเอ่อที่เขารับอนุวรพงษ์มาลาหวนนี่ฮอนด้าวีรับเบอร์ไฮสปีดชอเจริญยนต์แก๊สซี่ครับแต่
เยชิงเยชิงนี่ยืนลุ้นอยู่ข้างสนามครับเพราะข้างหลังมาเป็นฝูงอย่างนี้ครับ
ครับในขณะที่ด้านหลังนี่สองซ่อมเสียงเจอกันเองครับไม่ว่าจะเป็นประวัติยานวุฒิแล้วก็รถของอีกคันนึงที่ไล่มาคืออนุภาพซามูลครับเนี่ยหมายเลขสิบแปดอันดับที่สาม
ต้องจับตาดูครับหมายเลขเก้าสิบห้าประวัติยานบุตรโดนส่งซิกมาแล้วครับข้างสนามส่งซิกมาแล้วบอกต้องเติมยังไงต้องเติมเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปหาอย่างนี้ไม่ได้เสียของแน่นอน
โอ้แล้วไล่มาอย่างไล่มาอย่างนี้ประวัติยานวุฒิครับตามประวัติแห่งการแข่งขันในปีที่ผ่านมาไม่เคยโดนใครไล่บี้ท้ายถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นอนุภาพซามูลนี่เป็นคู่ต่อกรคนแรกครับ
แล้ว นั่นแหละนั่นแหละอนุภาพสามมูลนี่ เฮียป๊อปตลาดน้อยบอกเฮ้ยจับอย่างนี้ไม่ได้ต้องเติมครับเป้าหมายของเขาอยู่ที่หมายเลขสี่สิบหกเป้าหมายของรถหมายเลขสิบแปดไม่ได้อยู่ที่อยู่ที่หมายเลขเก้าสิบห้า
ครับ ครับ
อยู่ที่สี่สิบหกครับ
กะตีหัวครับตรงนี้กะกินหัวเลยแต่น่ะน่าอิน
เอาแล้วนะหนุนเบียดเข้าไปแล้วติดเข้าไปแล้วเก้าสิบห้าเบียดติดเข้าไปติดเข้าไปครับรอบนี้ทำยังไง
ยังได้ไหม โอ้โหจังหวะตรงนี้นี่ต้องหนีแล้วครับตอนนี้จากผู้หนีตอนนี้กลายเป็นผู้ไล่แล้วสำหรับประวัติยานวุฒิด้านหลังนี่ก็สนุกครับระหว่างไพฑูรย์นาคทองกับกนสูตรสิทธิเสนาอ้าวละมาแล้วครับวรพงษ์มาลาหวน
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมโดนไหมโดนโดนโดนไหมยังอยู่ยังอยู่สี่สิบหกยังอยู่ครับเอาเลยครับสามคันนี้นะหนุนสี่สิบหก
หนีไหวหรือเปล่า โดน ยัง ครับ
สิบแปด เก้าสิบห้า
ในรุ่นของ Family นี่อย่างที่บอกโอ้แล้วริเสียเข้ามาเรียบร้อยครับประวัติยานวุฒิขึ้นไปอันดับหนึ่งแล้วที่สำคัญวรพงษ์มาลาหวนโดนไปสองอันดับรวดครั้บ
เรียบร้อย โอ ยโดนสองอันดับด้วยรอบสุดท้ายด้วยตตีคืนครับเบียดเข้ามาเบียดเข้ามาเบียดมารอบสุดท้ายแล้วโทมัสลุกอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเรียบร้อย
เรียบร้อยไปโอ้ยหน้ากระดานเรียงสามครับ
ไปคือมาได้อันดับหนึ่งครับหมายเลขสี่สิบหกได้อันดับที่สองภายในหนุนครับอ่ะมอบรางวัลเลยครับนน
การมอบรางวัลครับในรุ่นของ ไอ อาร์ ซี Family หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี อันดับที่หนึ่งครับเป็นของประวัติยานวุฒิแชมป์ในปีที่แล้วครับอันดับที่สองเป็นของอนุภาพซามูลอันดับที่สามวรพงษ์มาลาหวนอันดับที่สี่ไพฑูรย์นาคทองและอันดับที่ห้าเป็นของกนสูตรสิทธิเสนาครับ
เรียบร้อยครับในรุ่นของ ไอ อาร์ ซี Family ครับสนุกครับอย่าลืมครับสนามหน้าสนามที่สองเนี่ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ครับ
กรกฎาคมนี้ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับอย่าลืมครับมีการล้างตาและแก้มือครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ต้องมาดูกันครับในรุ่นของ ไอ อาร์ ซี Family หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี ครับ
ครับนี่คือพิธีมอบรางวัลอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในรุ่นต่อไป automatic อายุไม่เกินสิบหกปีครับ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ศึกล้างตาของการแข่งขันรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทางเรียบ Pro Racing Series Thailand Championship มอเตอร์ไซค์ Max Road Racing สองพันสิบสาม สนามที่ สอง ใครจะขึ้นเป็นจ่าฝูงในฤดูกาลนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ณสนามพีระเซอร์กิตพัทยาสนับสนุนโดย ครบรถจดในที่เดียวเต็มตาเต็มคันเต็มพิกัดเต็มพื้นที่กับซุปเปอร์คาร์ระดับโลกหลายรุ่นหลายสไตล์กับรถมือสองระดับคุณภาพมาตรฐานสูง The Bangkok Import Car และ Used Car Show ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ณ Challenger Hall สองสาม Impact เมืองทองธานี
กว่าหนึ่งทศวรรษเรตติ้งดีไม่มีตกที่ครองใจผู้ชมมาแล้วกว่าทั่วประเทศ กับการแข่งขันรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อชิงแชมป์ประเทศไทย ในรายการแข่งขัน Off-Road Trophy สองพันสิบสาม บินแล้วก็บินแบบนี้ และมันแบบนี้ แล้วพบกัน ห้า สนาม ห้า พื้นที่ทั่วไทย ร่วมสนับสนุนความมันโดย
ทุกสิ่งที่แหวกว่ายหาได้ที่นี่ ภัตตาคารถูกทางรักหาดจอมเทียนพัทยา